ทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ
นะครับ เมตตาเป็นประธานสงฆ์
คุณแม่ปะปี้คุณแม่ขอไปแทรก ตั้งละออนนี่
วัดทุ่งขามนะครับขออภัย
แทรกกันได้เลย
เป็นคนห่างวัด
โน่นโน่นดูโน่นดู
ถวายพระสงฆ์รุ่นที่สองนะครับ ท่านที่สาม ขออนุญาตให้ท่านเป็นตัวแทนของผู้บริหารโรงเรียนจากสายมัธยมศึกษานะครับ ขอเรียนเชิญนายพเรนเมฆสุริครับผู้อำนวยการ เป็นหัวหน้าทีมนะครับโรงเรียนเราได้รับการสนับสนุนจาก
เจ็บแขน ครับซูม
ชุมชนเป็นอย่างดีทุกครั้งที่เรามีกิจกรรมนะครับ
ถ้าเปิดมันขึ้นหลัง
วันนี้ก็มีร่วมแบบจากทุกหมู่บ้านเลยนะครับเสียดายที่ไม่สามารถเชิญได้ครบทุกหมู่บ้านนะครับ ท่านที่สี่ขอเรียนเชิญครับ
นี่
ถวายพระสงฆ์รุ่นที่ห้า
ครับ มันสั่น มันสั่น
ลำดับต่อไปจะเป็นตัวแทนจากชุมชนนะครับหมู่บ้านแรกเลยชุมชนบ้านมะกอกนะครับ ท่าน นายประจวบนาวีนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านมะกอกนะครับขอเรียนเชิญท่าน
มันมืด โอ้มืดมาก
ในเขตพื้นที่บริการของห้องเรียนทั้งหมดนะครับ ลำดับต่อไป บ้านไหล่หินหมู่สองนะครับขอเรียนเชิญ นายนำชัยบุญเรืองครับผู้ใหญ่บ้านบ้านไหล่หินหมู่ บ้านไหล่หินละวาดใหญ่ครับ
แหมคุณน่าจะกึดตั้งแต่กี้นะ
ครับขอเรียนเชิญพันตำรวจโททองใบขัดปินนะครับสวปสพกคานะครับวันนี้ท่านได้เกียรติมาร่วมกิจกรรมโรงเรียนเราด้วยนะครับ มอบปัจจัยให้กับพ่ออาจารย์ครับ ในนามของโรงเรียนไหวิทยาขอกราบขอบพระคุณ
เปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุมังขิปังเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ วิวัฒนาสิ ริสนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พลังอายุ ภะโต ติโต วันนะโต ปฏิภาณโต
นาโรงเรียนไหล่หินวิทยา เรื่องที่สอง ความภาคภูมิใจ ที่ท่านนายกเทวราชร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประสานงานและตรวจสอบนโยบาย ทำ ในการแก้ปัญหา ฝายโขงหัว ที่เราได้เงินมา6 ล้านเนาะ งามครับนะครับสวยๆ ถึงกับคนกรรมการในใจหิน คนหัวเหลือเกินให้ฝ่ายเขาได้สักเตือน นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการบรรเทาไป ในการแก้ปัญหาทุนน้ำยาว ถ้าเขาได้ผู้นำที่ดีความเสียใจก็เกิดขึ้นความสำเร็จก็เกิด อันนี้เกิดจากที่เขาได้ผู้นำที่ดีท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกัน
ลำดับที่2นายนำชัยบุญเรืองครับ ขออนุญาตไม่เอ่ยถึงตำแหน่งนะครับลำดับที่3นายชัยยุทธเมธาครับ
โอเคได้
ลำดับที่4นายชวลิตแสงรุน ลำดับที่ 5 นางอุบลเต็งปู่ ก็จะเป็นคณะกรรมการจากหลายภาคส่วนนะครับ ลำดับที่ 6 นางทิพวารีคีรีวัน พระครูสุนทรเสลกุลนะครับขอเชิญผู้แทนรับเลยครับ ท่านผู้ใหญ่ครับท่านผู้ใหญ่ครับ ท่านผู้ใหญ่ รับแทนเลยครับ ครับท่านผู้ใหญ่นำชัยครับรับแทนเลยครับ นะฮะ จะมีผู้แทนจากพระสงฆ์ด้วยนะครับพระครูอาภรณ์พัฒนาวิกรมครับขอเชิญท่านผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับ ครับท่านผู้ใหญ่นำชัยครับอีกครั้งหนึ่งครับ นะฮะ ครับครับครับท่านผู้ใหญ่ประมินก็ได้ครับเชิญครับ อันนี้จะเป็นตัวแทนจากพระสงฆ์นะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ ดร.เทพวรินทร์เกิดปัญญาครับ นายมนูจอมแปงครับ นายสมอาจพลเมฆ ท่านเจ้าตัวไม่มาติดภารกิจขอเชิญผู้แทนให้รับด้วยนะครับ นายเปรมศักดิ์ตันอ้ายครับ นายธนบัตรจักรคำ นายสุรเดชนาคพงพันธ์ อันนี้ก็เป็นตัวแทน ของครูนะครับแทนรับเลยครับ นายทรงศักดิ์แก้วมูล สิบตำรวจตรีสุรินทร์จีนา อันนี้ก็เป็นตัวแทนจาก อบต.เทศบาลตำบลไหล่หินนะครับ นางรัตนาจันโท นายดาบตำรวจพรหมาจันโท และสุดท้ายนางมณีรัตน์ฉิมพาลี ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ